ทำไมจึงห้ามแต่งกายสีแดงและนำสิ่งของสีแดงเข้าไปในบริเวณพระธาตุศรีสองรัก เดี๋ยวผมสิเล่าให้ฟังนะครับพี่น้องครับ พระธาตุศรีสองรักสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสาม สร้างเสร็จเมื่อปีสองพันหนึ่งร้อยหกในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยมีพระมหาจักรพรรดิ แห่งกรุงศรีอยุธยาและพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช แห่งประเทศลาวนะครับได้ร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานแห่งสัจจะไมตรี ว่าจะช่วยเหลือกันและไม่ลุกล้ำ อาณาจักรซึ่งกันและกันนะครับจึงได้ตั้งชื่อว่าพระธาตุศรีสองรักนะครับ ซึ่งพระธาตุศรีสองรักก็ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำมันนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ครับสำหรับผู้ที่จะเข้าไปสักการะ พระธาตุศรีสองรักนะครับก็ห้ามนะครับ ห้ามแต่งกายและนำสิ่งของสีแดงเข้าไปบริเวณในบริเวณพระธาตุเพราะสีแดงเปรียบเสมือน สีเลือด จากการทำสงคราม นะครับและได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งใครที่มาขอพรเกี่ยวกับความรักจะมักจะสมหวังนะครับ และส่วนที่ไทยสิมาบนบานเพื่อให้ได้สมใจปรารถนาดังที่ ใจต้องการนะครับก็ให้นำต้นเพิงที่เห็นในภาพนี้นะครับมาสักการะพร้อมนะครับพี่น้อง นี่คือประวัติโดยย่อพระธาตุศรีสองรักนะครับ